เอเจนซี่แถลงด่วน ปมคลิปนาราหลังดราม่าล้อเลียนสภาพร่างกายบุคคลอื่น จากประเด็นเดือดสนั่นโซเชียลชาวเน็ตแห่แบนลาซาด้าหลัง นาราเครปกระเทย ทำคลิปโปรโมทแคมเปญลาซาด้า 5.5 แบบหมิ่นเหม่สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นหวั่นไหว ล่าสุดทางด้านบริษัทที่ได้รับการประสานงานโปรโมทแคมเปญจากบริษัทลาซาด้าออกมาชี้แจงแล้ว โดยวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมาบริษัท Intersect Design Factory จำกัด ได้ออกแถลงการระบุว่า จากกรณีมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเพื่อประชาสัมพันธ์แคมเปญ Lazada 5.5 เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 โดย บริษัท Intersect Design Factory จำกัดซึ่งได้รับมอบหมายจากบริษัท Lazada ให้เป็นผู้ประสานงานและติดต่อจัดทำคลิปโปรโมทแคมเปญ โดยหนึ่งในคลิปที่ได้ทำการเผยแพร่ออกไปผ่านทางบัญชี นาราเครปกระเทยได้นำเสนอภาพที่ไม่เหมาะสมและกระทบต่อความรู้สึกของผู้ที่ได้รับชมคลิปดังกล่าว บริษัท Intersect Design Factory จำกัด ในฐานะเป็นผู้รับผิดชอบในการติดต่อและประสานงานแต่เพียงผู้เดียว มีความเสียใจเป็นอย่างมาก ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขออภัยต่อความรู้สึกของคนในสังคม และบริษัท Lazada ถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยทางบริษัท Intersect Design Factory จำกัด ขอน้อมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวและได้เร่งดำเนินการระงับการเผยแพร่คลิปดังกล่าวทันที บริษัทขอยืนยันว่าไม่ได้มีความตั้งใจหรือเจตนาอื่นใดในการล้อเลียนพฤติกรรมหรือสภาพร่างกาย หรือเชื่อมโยงพาดพิงถึงบุคคลและสถานการณ์ต่างๆทางบริษัทใคร่ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขในการผลิตผลงานในครั้งต่อไปให้มีความเหมาะสมและให้ความสำคัญกับเนื้อหาและรายละเอียดอย่างรอบคอบและกราบขออภัยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้